ขอพระเจ้าเปิดสวรรค์เทพระพรให้แก่พี่น้องขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับพี่น้องสอนพี่น้องและทำให้พี่น้องเข้มแข็งนะครับเชิญฟังคำสอนครับ สวัสดีครับ เราจะมาเพิ่มความเชื่อด้วยกันดีไหมครับเราจะเชื่อว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาลและพระองค์สามารถทำการอัศจรรย์ต่อหน้าต่อตาพี่น้องต่อหน้าชุมนุมชนและคนทั้งหลายที่ไม่รู้จักพระเจ้าและคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วจะรู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการทะลุทะลวงและชัยชนะนะครับพี่น้องผมอยากจะอ่านพระคัมภีร์และหนุนใจพี่น้องให้เกิดความเชื่อนะครับอยากจะอ่านเรื่องเกี่ยวกับเอลียาในหนังสือ1พงศกษัตริย์บทที่18ข้อ22ถึง29ก่อนนะครับเอลียาจึงกล่าวว่าเราเป็นผู้เผยพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่แต่ฝ่ายบาอัลมีผู้ทำนายหรือผู้เผยพระวจนะถึง450คน จงนำวัวหนุ่มมา2ตัว ให้ผู้ทำนายของพระบาอัลเลือกไปตัวหนึ่งสับเป็นท่อนๆแล้ววางบนฟืนที่แท่นบูชา แต่ไม่ต้องจุดไฟ แล้วเราจะเตรียมวัวอีกตัวนำมาวางไว้บนฟืนโดยไม่จุดไฟเช่นกัน จากนั้นพวกเจ้าจงร้องออกนามพระของพวกเจ้าก็คือบาอัลส่วนเราจะร้องออกนามพระยาเวห์พระเจ้าองค์ที่ตอบโดยส่งไฟมานั่นแหละคือพระเจ้าที่แท้จริง และคนทั้งปวงก็กล่าวว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นดีแล้ว เอลียากล่าวกับผู้ทำนายของพระบาอัลว่าพวกเจ้า จง ลงมือก่อนสิเพราะมีกันหลายคน จงเลือกวัวไปตัวหนึ่งจัดเตรียมแล้วร้องเรียกพระของเจ้า แต่อย่าจุดไฟ พวกเขาจึงรับวัวไปจัดเตรียม แล้วพวกเขาร้องเรียก พระบาอัลตั้งแต่เช้าจนเที่ยงร้องตะโกนว่าข้าแต่พระบาอัลโปรดตอบเถิดแต่ไม่มีใครตอบอะไรเลยพวกเขาก็ร่ายรำไปรอบๆแท่นที่สร้างขึ้น ตอนเที่ยงเอลียาก็เริ่มถากถางพวกเขาว่า ตะโกนดังขึ้นอีกหน่อย ก็บาอัลเป็นพระเจ้านี่ บางทีจะกำลังเข้าสมาธิ หรือเข้าห้องน้ำอยู่หรือกำลังเดินทางไม่ก็หลับไปต้องช่วยกันปลุกให้ตื่น ฉะนั้นพวกเขายิ่งร้องตะโกนดังขึ้นเอาดาบและหอกมาเชือดเนื้อตัวเองตามพิธีจนเลือดไหล เที่ยงวันผ่านไปพวกเขาส่งเสียงตลอดบ่ายจนถึงเวลาถวายเครื่องบูชาในตอนเย็นแต่ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีคำตอบอะไรเลยไม่มีใครสนใจนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อเป็นการพิสูจน์ต่อหน้าประชาชนทั้งหลายว่า พระเจ้าที่แท้จริงคือใครพระเจ้าของเอลียาพระยาเว หรือว่าพระเจ้าที่ชื่อว่าบาลซึ่งเป็นพระเจ้าจอมปลอมของพวกนักทำนายเหล่านั้นเอลียาบอกให้เขาเอา วัวหนึ่งตัวไปวางไว้บนแท่นบูชาและร้องเรียกขอพระเจ้าของเขาคือพระบาอัลส่งไฟลงมาสิ แต่ว่าแม้ว่าเขาร้องเรียกตลอดวัน ร่ายรำเชือดเนื้อตัวเองก็ยังไม่มีไฟลงมา1พงศ์กษัตริย์บทที่18ข้อ36ข้อ37พูดต่อบอกว่าพอถึงเวลาถวายเครื่องบูชาผู้เผยพระวจนะเอลียาเดินมาข้างหน้าและอธิษฐานว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและอิสราเอลขอให้เป็นที่ทราบทั่วกันในวันนี้ ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งอิสราเอลและข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์และกระทำทั้งหมดนี้ตามพระบัญชาของพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงตอบข้าพระองค์ โปรดตอบเถิด เพื่อประชากรเหล่านี้จะได้รู้ว่าพระยาเวห์เป็นพระเจ้าและพระองค์ทรงนำจิตใจของพวกเขากลับมาหาพระองค์ เอลียาขอพระเจ้าทำการอัศจรรย์สำแดงฤทธิเดช อันน่าสะพรึงกลัวอันน่าประทับใจต่อหน้าตาของเขาและต่อหน้าประชาชนทั้งหลายรวมถึง พวกที่ไม่เชื่อพระยาเวห์คือพวกที่นับถือพระบาอัลด้วยเอลียามีความมั่นใจมากว่าพระเจ้าของชาวอิสราเอล พระยาเวห์พระบิดาของพระเยซูของเรานั้นมีฤทธิเดชทำการอัศจรรย์ได้ไม่ใช่ทำในที่ลี้ลับแต่ทำต่อหน้าประชาชน พวกผู้ทำนายของพระบาอัล พระเจ้าจอมปลอมนั้นมีตั้ง450คน และเขามาท้าทาย ผู้เผยพระวจนะคนเดียวคือเอลียามาท้าทายเพื่อพิสูจน์ต่อหน้า ประชาชนชาวอิสราเอลทั้งประเทศบอกว่าใครคือพระเจ้าอย่าง แท้จริงใครคือพระเจ้าที่สร้างโลกและจักรวาลและมีฤทธิเดชเหนือพระเจ้าอื่นใด และเอลียาก็ขอพระเจ้าอธิษฐานด้วยความเชื่ออธิษฐานอย่างใจกล้าหาญอธิษฐานอย่างยิ่งใหญ่บอกว่าขอพระเจ้าสำแดงฤทธิ์เดชของพระองค์ต่อหน้าประชาชนเหล่านี้ หลังจากที่พวกผู้ทำนายของพระบาอัลนั้น อธิษฐานแล้วล้มเหลวไม่มีไฟลงมาเผาสัตวบูชานั้นเอลียาก็อธิษฐานเหมือนกันด้วยความเชื่อและพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของเขาพระเจ้าก็สำแดงความยิ่งใหญ่ความน่าสะพรึงกลัวและ ความน่าประทับใจส่งไฟลงมาจากสวรรค์ต่อหน้าสายตาของคน นับพันในวันนั้นไม่มีข้อสงสัยเลยว่านี่ เป็น งานของพระหัตถ์ของพระเจ้าและพระเจ้าเคลื่อนพระหัตถ์ของพระองค์พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แท้จริงเที่ยงธรรมและพระเจ้าที่ยังทรงพระชนอยู่พี่น้องครับพระเจ้าของเราสามารถสำแดงฤทธิเดชของพระองค์ต่อหน้าต่อตาเราและต่อหน้าคนทั้งปวงได้ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่1พงศ์กษัตริย์บทที่18ข้อ38ถึง39พูดต่อบอกว่าทันใดนั้นเองไฟขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ตกลงมาและเผาเครื่องบูชาฟืนหินและพื้นดินตรงนั้นและแม้แต่ น้ำในร่องรอบแท่นก็แห้งไปหมด เมื่อประชากรเห็นดังนั้นก็ซบหน้าลงร้องว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าวันหนึ่งข้างหน้าในอนาคตคนไทยชาว Lao และชนชาวเผ่าทั้งปวงจะร้องบอกว่าพระยาเวห์พระบิดาของพระเยซูพระเจ้าของคริสตจักรของพระองค์พระเจ้าของเราทั้งหลายทรงเป็นพระเจ้า เราคาดหวังดีไหมครับ ว่าพระเจ้าของเราจะทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเราที่เราได้เห็นด้วยตา สัมผัสได้ ประสบการณ์ได้และญาติพี่น้องของเราคุณพ่อคุณแม่ลูกของเราคู่ครองของเรา หรือเพื่อนร่วมงานของเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้เราเชื่อดีไหมครับว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ บางทีพี่น้องอาจจะประสบ สถานการณ์ที่รู้สึกว่า แม่ พวกผู้ทำนายเหล่านี้มีจำนวนมากกว่าฉันฉันเป็นคนเดียวพวกเขามีต้อง450คน สถานการณ์ในชีวิตของท่านมันอาจจะดู เหมือนกับว่าท่านไม่มีทางชนะได้เลยท่านอาจจะคิดว่าการเจ็บป่วยในชีวิตของท่านนั้นมันยิ่งใหญ่กว่า สิ่งที่ท่านสามารถจะต่อสู้ได้คุณหมอบอกไม่มีทางรักษาได้หรือสิ่งที่มาต่อต้านท่านตอนนี้ มันรู้สึกมันแข็งแรงมากกว่ากำลังของท่านเองท่านอาจจะรู้สึกว่าปัญหาเรื่องการ เสพติดของท่านติดเหล้าติดบุหรี่ติดการพนันมัน มีฤทธิ์เดชเหลือเกินท่านจะชนะมันได้อย่างไร หรือปัญหาเรื่องการเงินปัญหาเรื่องครอบครัวลูกของท่านหลงหายหรือว่า อะไรก็ตามที่มาโจมตีท่านท่านอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันใหญ่ยิ่งกว่าที่ท่านจะสามารถต่อสู้ได้ด้วยตัวของท่านเองแต่อย่าท้อใจนะครับพี่น้องอย่าท้อถอย อย่าเดินออกไปหนีไปท่านต้องทำเหมือนกับที่เอลียาทำ ก็คือท่านจะไม่กลัวภูเขาเหล่ากาเหล่านั้นปัญหาเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นที่พยายามมาทำให้ท่านนั้นรู้สึกมันพ่ายแพ้รู้สึกว่ามันเกรงใจสู้ไม่ไหวแล้วมันมาต่อสู้ท่านพี่น้องท่านมีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระเยโฮวาผู้ยังทรงนั่งอยู่บนพระบัลลังก์ของพระองค์พระเจ้าเป็นพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและอิสราเอลเป็นพระเจ้าของเอลียาและพระองค์สามารถสำแดงฤทธิ์เดชของพระองค์ต่อหน้าต่อตาพี่น้องและต่อหน้าคนทั้งปวงที่อยู่รอบท่านและท่านจะมีคำพยานหนังสือพระคัมภีร์พูดถึงสิ่งเหล่านี้เยอะมากว่าพระเจ้าทำการยิ่งใหญ่ต่อหน้า สายตาของคนทั้งปวงพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งชัยชนะพระเจ้าแห่งการทะลุทะลวงพี่น้องเชื่ออย่างนั้นดีไหมครับวางใจในพระเจ้าอธิษฐานด้วยความเชื่อและเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงประทานชัยชนะให้แก่ท่านอย่างอัศจรรย์ได้ในหนังสือ1ซามูเอลบทที่17ข้อ47ถึง51บอกว่าและชุมนุมชนนี้ทั้งสิ้นจะทราบว่าพระยาเวห์ ไม่ได้ทรงช่วยด้วยดาบหรือด้วยหอกเพราะว่าการรบครั้งนี้เป็นของพระยาเวห์พระองค์จะทรงมอบพวกท่านก็คือพวก กองทัพของฟิลิสตีนและโกลแอทนี่เป็นคำพูดของดาวิดนะครับไว้ในมือของพวกเราต่อมาเมื่อคนฟิลิสเตียนั้นลุกขึ้นเข้ามาใกล้เพื่อปะทะดาวิด ดาวิดก็วิ่งเข้าหาแนวรบเพื่อปะทะกับคนฟิลิสเตียนั้นอย่างรวดเร็วก็คือโกลแอทนั่นเองยักษ์ตัวใหญ่นั้น และดาวิดเอามือล้วงเข้าไปในย่ามหยิบหินก้อนหนึ่ง ออกมาแล้วเหวี่ยง ด้วยสลิงถูกคนฟิลิสเตียคนนั้นที่หน้าผาก ก้อนหินจมเข้าไปในหน้าผาก เขาก็ล้มหน้าคว่ำลงที่ดิน ดังนั้นดาวิดก็ชนะคนฟิลิสเตียคนนั้นด้วยสลิงและก้อนหินก้อนหนึ่งและคว่ำคนฟิลิสเตียนคนนั้นลง ฆ่าเขาเสียแต่ดาวิดไม่มีดาบอยู่ในมือดาวิดจึงวิ่งไปยืนอยู่เหนือคนฟิลิสเตียคนนั้นก็คือโกลแอท หยิบดาบของเขาชักออกมาจากฝักฆ่าเขาเสียและตัดศีรษะของเขาออกเสียด้วยดาบ เมื่อพวกฟิลิสเตียเห็นว่ายอดทหารของเขาตายเสียแล้วก็พากันหนีไปเห็นไหมครับพระเจ้าสำแดงความยิ่งใหญ่ชัยชนะการทะลุทะลวงฤทธิเดชต่อหน้า ทั้งศัตรูคือพวกทหารฟิลิสเตียและต่อหน้าต่อตาของคนอิสราเอลและต่อหน้าต่อตาของสายตาของกษัตริย์ซาอูลพระเจ้าสามารถสำแดงฤทธิเดชของพระองค์ต่อหน้าประชาชนได้ สงครามที่ท่านกำลังประสบอยู่ปัญหาที่ท่านกำลังต่อสู้อยู่นั้นไม่ใช่สงครามของท่านแต่สงครามนั้นเป็นของพระเจ้าพี่น้องครับอนุญาตสิครับ ให้พระเจ้ามาช่วยท่านด้วยความเชื่อ พระเจ้ายอมให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับท่านเพื่อท่านจะมาหาพระองค์และขอพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์เพื่อพระองค์จะสำแดง ฤทธิเดชอันน่าสะพรึงกลัวผ่านชีวิตของท่าน ต่อหน้าต่อตาของท่านและต่อหน้าต่อตาของคนอื่นให้คนทั้งปวงรู้ว่าพระเจ้าคือพระยาเวห์เป็นพระเจ้าของคนไทยชาว Lao และชนชาวเผ่าไม่ใช่แค่ชาวอิสราเอลเท่านั้นไม่ใช่ชาวอเมริกันเท่านั้นแต่พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่กล้าอธิษฐานแบบเกินความเข้าใจสิครับ พระเจ้าจะสำแดงความยิ่งใหญ่ ของพระองค์ต่อหน้าต่อตาพวกเราพระองค์เป็นพระเจ้าที่เกินธรรมชาติ และทุกคนจะเห็นพระหัตถ์ของพระองค์เคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของเราและทำการอัศจรรย์ให้แก่เรานี่คือพระเจ้าของเราพระเจ้าของเราอยากจะสำแดงความยิ่งใหญ่และชัยชนะ ผ่านชีวิตของเราและต่อหน้าต่อตาเราอพยพบทที่34ข้อ9ถึง11เป็นคำพูด ระหว่างโมเสสกับพระเจ้านะครับดูสิครับพระเจ้าพูดกับโมเสสว่ายังไงนี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า แล้วกราบทูลว่าโมเสสกราบทูลพระเจ้าองค์เจ้านาย ถ้าข้าพระองค์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ก็ขอพระองค์โปรดเสด็จไปกับข้าพระองค์แม้ว่าประชากรนั้นหัวแข็งและขอประทานอภัยการล่วงละเมิดและบาปของข้าพระองค์ทั้งหลายและขอทรงรับพวกข้าพระองค์เป็นมรดกของพระองค์ด้วยพี่น้องครับเราต้องถ่อมใจแสวงหาความโปรดปรานของพระเจ้าและรักการทรงสถิตของพระเจ้าขอพระเจ้าสถิตไปกับเราไปกับเราทุกคนทุกแห่งนี่เป็นเหตุผลที่ผมรักไฟของพระเจ้ารักการทรงสถิตขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยเพราะเมื่อพระองค์มาสถิตอยู่ด้วยเมื่อเราเคลื่อนไปด้วยไฟนะครับเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ต่อหน้าต่อตาเราและต่อหน้าต่อตา ประชากรทั้งปวงข้อ10บอกว่าแล้วพระองค์ตรัสว่านี่แน่เราจะทำพันธสัญญา เราจะทำการอัศจรรย์ต่อหน้าประชากรทั้งสิ้นของเจ้า ผมพูดซ้ำอีกทีนะครับเราจะทำการอัศจรรย์ต่อหน้าประชากรทั้งสิ้นของเจ้าเราจะทำการอัศจรรย์ต่อหน้าคนไทยคน Lao และชนชาวเผ่า และญาติพี่น้องของเราเพื่อนของเราที่ไม่รู้จักพระเจ้าซึ่งไม่เคยมีใครทำในทั่วพิภพและในประชาชาติทั้งสิ้น ประชาชนทั้งหมดซึ่งเจ้าอยู่ท่ามกลางเขานั้นจะได้เห็นราชกิจของพระยาเวห์เพราะสิ่งที่เราจะทำต่อหน้าเจ้านั้น จะเป็นสิ่งที่น่าเกรงขาม จงรักษาคำบัญชาที่เราให้เจ้าในวันนี้ ดูเถิด เราจะไล่คนอโมไรต์ คนคานาอันคนฮิตไทคนเปริสซี คนฮีไวและคนเยบุสไปให้พ้นหน้าเจ้า พระเจ้าของเอลียา พระเจ้าของดาวิดพระเจ้าของโมเสสก็คือพระเจ้าของเราด้วยจริงไหมครับพี่น้อง ไม่ว่าพี่น้องจะประสบสถานการณ์ใดๆวางใจในพระเจ้าเชื่อสิครับพระเจ้าสามารถทำการอัศจรรย์ต่อหน้าต่อตาประชากรรอบตัวต่อหน้าญาติพี่น้องของท่านเพื่อนของท่านและต่อหน้าต่อตาท่านได้ เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วมีพี่น้องมาที่โบสถ์ปวดหลังมากตอนตื่นนอนเช้าเขา ลุกไม่ค่อยขึ้น ผมวางมือให้ไฟของพระเจ้าแตะเขาผีออกปรากฏว่าอาการปวดหลังหายไปทันที มีพี่น้องอีกคนหนึ่งเป็นชาวเมียนนะครับเขามานี่สองคนนี้เป็นชาวเมียนทั้งคู่อีกคนหนึ่งมารอบเช้าเขาพูดภาษาไทยไม่ได้นะครับเขาบอกว่าเขาหายใจไม่ออกตอนกลางคืนพระเจ้าทำการอัศจรรย์แตะเขา ปรากฏว่าคืนนั้นเขานอนหลับและหายใจได้เขาจะเป็นพยานวันอาทิตย์หน้านี้นะครับพี่น้องพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆพระเจ้าทำการอัศจรรย์ผมเป็นหมอคนไทยมาประเทศอเมริกาก็พูดภาษาอังกฤษไม่เคยรู้เรื่องนะครับอ่อนแอไม่ได้จบการศึกษาที่นี่แต่พระเจ้าเคลื่อนพระหัตถ์ของพระองค์ต่อหน้าต่อตาพวกหมออเมริกันไปเคลื่อนจิตใจของเจ้านายผมให้รับผมเข้าทำงานและได้งานที่นี่อย่างอัศจรรย์และก็จบการศึกษาที่นี่ได้พระเจ้าทำการอัศจรรย์และคนในโรงพยาบาลที่นี่รู้ว่าผมเป็นคริสเตียนและพระเจ้าทำการอัศจรรย์ให้แก่ผมพี่น้องครับพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่วางใจในพระเจ้าดีครับเชื่อนะครับอธิษฐานด้วยความกล้าอธิษฐานด้วยความเชื่อและเชื่อว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความยิ่งใหญ่และการอัศจรรย์และทะลุทะลวงนะครับพี่น้องให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรง ยินดีที่จะทำการยิ่งใหญ่ในชีวิตของพวกเราทั้งหลายที่มาแสวงหาพระองค์ ผ่านคำสอนนี้ และคนอื่นๆรอบตัวเราจะเห็นความยิ่งใหญ่และความแสนดีของพระองค์และเขาจะมาเชื่อในพระเจ้าเราจะมีคำพยานบอกคนมากมายแล้วขอขอบพระคุณพระองค์ที่สงครามที่เรากำลังประสบนี้สถานการณ์ที่เรากำลังประสบอยู่ตอนนี้แม้มันดูมันลำบากยากเย็นแต่ไม่ใช่สงครามของเราเป็นสงครามของพระองค์ พระองค์สามารถทำให้โกลแอทยักษ์นั้นล้มลงได้พระองค์สามารถทำให้ชาวอิสราเอลชนะสงครามได้ พระองค์ส่งไฟลงมาจากสวรรค์ได้ให้เอลียาพระองค์ก็สามารถทำได้เช่นกันเราเชื่อและวางใจในพระองค์ว่า พระองค์สามารถทำสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ และทำแบบที่ น่าประทับใจมากๆจนคนทั้งหลายมาเชื่อในพระนามของพระองค์และคนมากมายญาติของเราเพื่อนของเราและคนไทยคน Lao และชนชาวเผ่ามากมายจะบอกว่าพระยาเวห์เป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ ขอพระเจ้าทำการอัศจรรย์ให้พี่น้องด้วยขอพระเจ้าเคลื่อนไหวในครอบครัวของพี่น้องในชีวิตของพี่น้องในการเงินของพี่น้องสุขภาพของพี่น้องในคริสตจักรของพี่น้องในหมู่บ้านในตำบลของพี่น้องที่อยู่ขอพระเจ้าเคลื่อนไหวและพี่น้องทุกคนที่ฟังคำสอนนี้จะมีคำพยานมากมายบอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ในนามพระเยซูคริสต์เอ เมนสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณมากครับที่ฟังจนจบนะครับอยากขอหนุนใจพี่น้องให้กดติดตามกดไลค์และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อพี่น้องจะได้รับคำสอนใหม่ๆนะครับพี่น้องรักพี่น้องมากนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับที่ฟังคำสอนนี้จนจบนะครับพระเจ้ามีแผนการที่ดีในหัวใจของพระองค์สำหรับพี่น้องนะครับแผนการของพระองค์สำหรับชีวิตของท่านนั้นยิ่งใหญ่กว่าแผนการของท่านเองนะครับให้เรายึดในพระสัญญาของพระเจ้าอย่างดียอดเยี่ยมและนำคำสอนที่พระองค์สอนท่านในคำสอนนี้ไปปฏิบัตินะครับเอาพระสัญญาของพระองค์ใส่ไปในหัวใจของท่านปล่อยสิ่งต่างๆในโลกนี้ออกไปที่ดึงท่านออกไปจากทางของพระเจ้าดำเนินชีวิตที่ให้เกียรติพระองค์และก็วางใจในพระองค์ทำดีที่สุดเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าและเมื่อถึงเวลาที่พระเจ้าเตรียมให้กับท่านพระองค์จะทรงนำท่านไปสู่สถานที่ที่ถูกต้องพระองค์จะอวยพรท่านท่านเรียนรู้ที่จะอวยพรศัตรูที่พยายามมาทำร้ายท่านนะครับอธิษฐานเพื่อคนที่ทำร้ายท่านท่านจะเห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้ปกป้องท่านเป็นผู้ต่อสู้สงครามให้แก่ท่านนะครับดำเนินชีวิตอยู่ในสันติสุขของพระเจ้าสิ่งที่เลวร้ายที่จะมาทำร้ายท่านพระเจ้าสามารถพลิกผันกลับให้เป็นพระพรแก่ชีวิตของท่านได้นะครับพี่น้องครับอย่าลืมเป็นผู้ที่นำคำสอนไปปฏิบัตินะครับและอย่าลืม subscribe และก็ไปกดที่กระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะได้รู้ว่ามีคำสอนใหม่ออกมานะครับขอบคุณมากครับ
ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่าน ขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผล ลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน